ครับกะกราบสวัสดี FC ตอนเช้านะครับของวันพุธที่ 14 เดือนมิถุนายน 2566 นะครับเด้อ จากนี้ไปก็ ผมก็จะมานำเสนอ ตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับ ลาวพัฒนาของพ่อแต้ม รอบที่แล้วนี่ บ่เข้านะครับของพ่อแต้มก็บ่เข้าก็มา ตามต่อคือเก่าล่ะครับเพราะว่าก็มีเข้ามีหลุดครับ ส่วนตัวเลขแนวทาง รอบใหม่นี่ก็ เพิ่นก็ให้มาแล้ว ให้มามื้อ คืนนี้ครับกำลังอัดคลิปมื้อคืนนี้ ก็เทิงเฮ็ดหวยรัฐบาลไทยครับเทิงเฮ็ดหวยลาวก็เลย แทบสิบ่มีเวลาฮอดพักผ่อนนะครับ ก็สู้ครับก็สู้เพื่อพี่เพื่อน้องเราครับทุก สู้เพื่อพี่เพื่อน้องเราสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อสำหรับ ตัวเลข เฮ็ดออกมานี่ก็เฮ็ดให้ แบบ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็เอาออกมาก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดได้ เฮ็ดออกมาได้ง่ายๆเนาะครับเนาะ เราก็ต้อง พินิจไตร่ตรองให้ดีให้เป็นงานที่ละเอียดนะครับการ คำนวณหวยคำนวณตัวเลขบ่แม่นว่าสิเฮ็ด ปุ๊บปุ๊บปั๊บก็ออกมาแล้ว ส่งให้พี่ให้น้องเราเบิ่งโลดก็บ่แม่นนะครับ ก็ต้องหา เลขหลักหาเลข เอาให้แน่ใจพู้นล่ะครับเอาให้ แน่ใจเจ้าของพู้นล่ะว่า มันชัวร์พู้นล่ะครับจั่งค่อยเอาออกมาให้พี่ให้น้องเราได้ เบิ่งได้ชมไปนำกัน ครับก็มาตามต่อหวยลาวพัฒนารอบ มื้อแลงนี้เด้อครับเด้อ สองทุ่มครึ่ง ครับมาเบิ่งนำกันครับบัดนี้ มาเบิ่งมาชมนำกันครับ ครับก็มาตามต่อเลขพ่อแต้มครับ ลาวพัฒนาวันพุธที่ 14วันพุธ 14 มิยอ 6ครับ ลาวพัฒนา ฝนตกน้ำท่วมพี่น้องท่วมนา แต่ว่าตอนนี้ก็ น้ำก็ลดลงแล้วล่ะครับเพราะว่า ทางอื่นสิตกบ่น้อครับทางบ้านพี่น้องเฮา FC นี่ แต่ว่าอยู่ทางบ้านเซียนนาดีนี่น้ำหลายเลยครับเด้อฝนตกดีครับ น้ำ ปีนี้ก็ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ ลาวพัฒนา พ่อแต้ม พ่อแต้มนะครับ วิ่งลูด วิ่งลูด2กับ3 2 3ครับ <coughs> จับคู่ คู่ประกบ หลักสิบ 4 5 6รอบนี้4 5 6นะครับเด้อ หลักหน่วย 1 2 3ครับก็เขียนบ่ถนัดครับเอาไว้ทางข้างจั่งซี้ล่ะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม เขียนเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยสิวางตรงๆให้พี่น้องเราได้ไปเบิ่ง ได้แคปหน้าจอเด้อครับ จับคู่61จับคู่61 61 62 63 51 52 53หลักสิบ คือ 41 42 43ครับ ตั้งกล้องให้เบิ่งตรงๆนะครับบัดนี้ ครับก็ สำหรับตัวเลขของพ่อแต้มก็มา ลงให้เป็นที่เรียบร้อยครับเด้อผมสิบรรยายไป ว่าเลขเราเด่นตัวใดนะครับเด้อ เราให้มาเด่นคู่ใด <coughs> ตัวเด่น ตัวเด่นของเราก่อนครับ ครับส่วน ชุดตัวเด่นนะครับเพิ่นก็ให้เด่นมาที่ เลขวิ่งนะครับ ให้ท่อกันนะครับระหว่าง2กับ3นี่เป็นชุดจับคู่นะครับ ต่อเพิ่นให้ขีดเส้นใต้ไว้61ครับ63 52 53 42 43ครับ ส่วนไอ้61 51 41นี่ เพิ่นบ่ขีดเส้นใต้ให้เด้อครับเพราะว่าน่าจะบ่แม่นตัวเด่นนะครับเพราะว่าการเราขีดเส้นใต้ให้ชุดใดก็คือเด่นตัวนั้นนะครับ ครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแต้มนะครับเด้อ ที่ส่งแนวทางหวยลาว พัฒนามาให้พี่น้องเฮาได้ ลุ้นได้เสี่ยงกันครับ เพราะว่า เลขพ่อแต้มนี่ก็ รอบเข้าก็เข้าคักนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันครับ รอบที่แล้วบ่เข้ารอบนี้น่าจะเข้านะครับของพ่อแต้มเด้อ ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านเด้อครับเด้อ ให้ได้คืนภายในมื้อนี้นะครับหวย ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ตัวเลขตัวใด FC ท่านใดมักสำนักใดอาจารย์ใดหรือว่ามันชนกันก็ นำไปจับไปเสี่ยงไปลุ้นได้เด้อครับเด้อ รอบนี้ก็ มีชุดน่าจะมีชุด ตรงกันนะครับ อาจจะมีชุดตรงกันเราก็จะมาเทียบ <coughs> เบิ่ง แล้วก็อาจจะมีการสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งอีกเหมือนเดิมนะครับเด้อ ครับก็ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ